Shocky Shocky ห้าเรื่องลี้ลับในจังหวัดสงขลา อันดับห้า รถไฟสายมรณะ สะพานรถไฟ ที่ตั้งอยู่ในบริเวณบ้านน้ำน้อย มีคนตายกว่า สี่ร้อย ศพ ที่สำคัญเป็นการตายโหง ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเชื่อกันว่าที่นี่เฮี้ยนมาก คนเฒ่าคนแก่หลายคนเรียกสะพานรถไฟแห่งบ้านน้ำน้อยว่า สะพานสายมรณะ บางก็ว่าเป็นสะพานผีตายโหง เคยมีเรื่องเล่าในอดีตว่า เคยมีกลุ่มคนมายืนโบกรถอยู่ที่แถวแถวสะพานรถไฟดังกล่าว โบกรถเพื่อจะไปสงขลา พอรถให้ขึ้นมา ปรากฏว่า ระหว่างขับ กลุ่มคนดังกล่าว ก็อันตรธานหายไปอย่างไร้ร่องรอย ทำเอาคนขับรถ ถึงกับจับไข้ไปหลายวันเลยทีเดียว อันดับสี่ วัดโคกนาว วัดโคกนาว สมัยก่อนเรียกโคกเน่า เพราะเคยมีการฝังศพกันเป็นจำนวนมาก แต่ปรากฏว่ามีน้ำท่วมขังในบริเวณดังกล่าวในปีหนึ่ง ชาวบ้านเลยจำต้องนำศพ ไปผูกติดเอาไว้กับกิ่งไม้ใหญ่ บางก็ว่ามีนายพรานหลายคนไปยิงสัตว์ในโคกเน่า ถูกซากศพที่เน่าเปื่อยตกใส่จนขวัญหนีตามๆกัน ผู้เขียนเคยสัมภาษณ์ผู้เฒ่าผู้แก่ท่านหนึ่ง ท่านกรุณาเล่าให้ฟังว่า หากมืดค่ำ จะไม่ยอมเดินทางผ่านโคกเน่าเป็นอันขาด เพราะผีที่นี่หลอกเก่งที่สุด อันดับสาม วัดคลองเรียน แถวท้ายๆวัดคลองเรียน ในอดีตยังมีต้นยางใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง บนต้นยางปรากฏเป็นฝูงชินจำนวนมากลอยอยู่ ชิน หลายคนเชื่อว่าเป็นผีชนิดหนึ่ง รูปลักษณะเป็นดวงไฟสีขาวขุ่น ใหญ่ประมาณเท่าลูกฟุตบอลหนึ่งเมตร ปัจจุบันเชื่อว่าต้นยางใหญ่ดังกล่าวไม่มีแล้ว และน่าจะเป็นสถานที่ตั้งของหมู่บ้านร่มเย็น ตรงบริเวณไหนไม่อาจคาดเดาได้แน่ชัด อันดับสอง โรงเก็บหัวหอมร้าง บริเวณถนนศรีภูวนาถ มีซอยหลายซอยมากๆ มีอยู่ซอยหนึ่งคือซอยสิบสอง ซอยนี้เอง มีโรงเก็บหัวหอมร้างอยู่ซอยหนึ่ง เล่าลือกันว่า ผีดุมากๆ มีเรื่องเล่าว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน มีลูกจ้างโรงเก็บหัวหอม ถูกบานประตูเหล็กตกใส่ ทับจนร่างกายแหลกเละทั้งตัว ไม่มีใครสามารถจะนอนค้างคืนในโรงเก็บหัวหอมร้าง ซอยสิบสองได้ เพราะถูกหลอกกันมานับไม่ถ้วนแล้ว อันดับหนึ่ง อาคารสิบสาม หน้าตึกเรียนอาคารสิบสาม ภายในมหาวิทยาลัยทักษิณ เชื่อว่ามีความเฮี้ยนระดับสูงมากๆ และที่หน้าตึกเรียนอาคารสิบสามนี้เอง ที่มีฮวงซุยขนาดใหญ่ตั้งอยู่หน้าตึก น่าจะเป็นตึกเรียนตึกเดียวในประเทศไทย ที่มีฮวงซุยตั้งอยู่ด้านหน้า เล่าลือกันว่า บางครั้งดึกๆ จะมีคนเดินไปเดินมาที่หน้าฮวงซุย มองนานๆแล้วท่านก็จะหายไป